นี่น้ำจิ้มของเรา มาเหยาะนะครับ เข้ากันดีมากเลยครับ กับน้ำจิ้ม ครับเราก็จะชิมน้ำพะโล้ก่อนนะครับ เป่าก่อนนะครับ ร้อน พะโล้เรารสชาติหวานๆเค็มๆกลมกล่อมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำพะโล้เล้งนะครับพะโล้กระดูกหมู มีหนังหมูนะครับ หนังหมูสันหลังแล้วก็ขาหมูนะครับ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลย ครับเราก็จะมาทำน้ำพะโล้นะครับ ปรุงเครื่องนะครับ เราจะมีรากผักชีนะครับ ทุบ ข่าเราก็หั่นนะครับ ใส่ลงไป ครับเราก็จะมีเครื่องพะโล้นะครับ ใส่เครื่องพะโล้2ถุงนะครับ นี่โป๊ยกั๊กอบเชยครับ ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นผงพะโล้นะครับ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้ไม่ตายตัวนะครับ ใครอยากใส่อะไรหอมๆ เก๋ากี้อะไรก็ใส่ได้นะครับ นี่ ใส่ลงไปเลย เราก็จะปรุงรสนะครับ ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ทัพพีนะครับ ซอสซีอิ๊วดำ ตราเรือไททานิกนะครับ ใครชอบสีดำก็ใส่เยอะนะครับ แต่ผมก็ประมาณนี้แหละครับ เกลือสมุทร นี่ใช้เกลือสมุทรนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 2 3 4 5 ช้อนนะครับ และที่เราขาดไม่ได้นะครับ นี่ผงนัว ใส่นิดเดียวนะครับ ผงนัวครับ ใส่นิดเดียวนะครับ เราก็จะคลุกเคล้าน้ำให้เข้ากันนะครับ ครับเราปรุงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปตั้งไฟเลยนะครับ ครับเราก็ค้างไฟให้หม้อเดือดนะครับ ปิดฝาไว้รอหม้อเดือด ครับเราจะสังเกตว่าหม้อเราเดือดแล้วจะมีไอน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดฝาเลย นี่เดือดแล้ว พอหม้อเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่หมูหิมะเราลงไปนะครับ ตุ๋นค้างคืนนะครับ ปิดฝาไว้ อันนี้เราไม่ต้องดูนะครับ เราใส่น้ำเยอะนะครับ ก็เช้าก็มาดูทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เวลา6 โมงเช้านะครับ เรา ก็จะไปดูพะโล้ของเรานะครับ ครับพะโล้ของเราก็ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ขึ้นไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาอุ่นตอนเช้าอีกนะครับ อันนี้คือว่า สุกแล้วเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะอุ่นให้ร้อนๆนะครับ แล้วก็จะอุ่นพะโล้ของเรานะครับ นี่หน้าตาชัดๆของพะโล้ เดี๋ยวอุ่นให้น้ำงวดสักหน่อยนะครับ ครับ อันนี้ก็เคี่ยวประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับ เดี๋ยวเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างรอเราก็จะไปทำน้ำจิ้มนะครับ ครับ น้ำจิ้มของเราก็จะมีกระเทียมนะครับ พริกสดนะครับ ใบโหระพาเด็ดนะครับ ใบโหระพานะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปตำเลยนะครับ เพราะว่าจะทำน้ำจิ้มแบบเขียวๆครับ ตำให้ละเอียด พริกของเราก็ละเอียดประมาณนี้นะครับ ความละเอียดก็ไม่ต้องละเอียดมากครับ เพราะว่าตำนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับ ปรุงรสน้ำจิ้มของเราก็จะมีน้ำปลาครับ 2 ช้อนครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนครับ 1 ช้อน พระเอกเราจะมาแล้วนะครับ ผงนัวใส่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวครับ ใส่กี่ช้อนครับ
ช้อนเดียวพอครับ
อ๋อ นิดเดียวนะครับ ตามด้วยมะนาว มะนาวสดๆนะครับ มะนาวนี่เราต้องแกะเม็ดก่อนนะครับ เม็ดเราไม่ใส่นะครับ เราก็จะบีบใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครจะชอบรสชาติแบบไหนปรุงตามใจชอบเลยนะครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับ ชิมชิม ใส่น้ำปลาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ชิมอีกรอบ เราจะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนิดนึงครับพะโล้เราจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายกขึ้นไป ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ หนังของเราก็จะเป็นเหมือนคอลลาเจนเลยนะครับ นี่วุ้นๆเลยนะครับ นี่ น้ำของเราก็จะงวดๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ก็พอครับ ครับเราก็จะชิมน้ำพะโล้ก่อนนะครับ เป่าก่อนนะครับ ร้อน พะโล้เรารสชาติ หวานๆเค็มๆกลมๆนะครับ อันนี้เราก็จะชิมเป็นหนังติดมันนะครับ เป็นเหมือนคอลลาเจนเลยนะครับ เราก็จะเหยาะน้ำจิ้มนิดนึงครับ นี่น้ำจิ้มของเรา มาเหยาะนะครับ เข้ากันดีมากเลยครับ กับน้ำจิ้ม นี่มาชิมเนื้อหมูดูนะครับ ขาหมู ขาหมูก็เปื่อยมากเลยนะครับ นี่ หยอดน้ำจิ้มนะครับ ข้าวร้อนมากเลยครับ ข้าวหุงสุกใหม่ครับ เป่าก่อน